Blackpink in your area.
Hi Blink, I'm Natasha and I am so much happy every time I make the video and share my English experience to you guys. For today's video, we are gonna learn three new words which is normally used in our daily lives. And I think let's get started. The first word in this question. The first question, Blackpink were asked, who is most likely to adapt effortlessly in the Stone Age? Who is most likely to adapt effortlessly in the Stone Age? คำถามนี้นะคะ ถ้าจะแปลให้สวยๆ ก็จะแปลว่าใครที่จะปรับตัวให้เข้ากับยุคหินได้ง่ายที่สุดนะคะ สาวๆ ได้รับคำถามมาแบบนี้นะคะ ซึ่งคำแรกที่น่าสนใจตรงนี้ค่ะ อยู่ในคำถามนะคะ ก็คือคำว่า effortlessly effortlessly นะคะ เพื่อนๆ ดูได้ง่ายๆเลยนะคะคำว่า ly และก็คำว่า less ตรงนี้เนี่ยนะคะ เป็นตัวเติมนะคะ ซึ่งนาตาชาขออธิบายไว้อย่างนี้นะคะคำเดิมของคำนี้นะคะก็คือคำว่า effort effort เนี่ย effort เป็นคำนามค่ะ แปลว่าความพยายาม แล้วพอใส่ less เข้าไปข้างหลังนะคะ effortless effortless นะคะมี less อยู่ด้านหลังเนี่ยนะคะ เพื่อนๆจำไว้เลยนะคะว่าเป็นคำคุณศัพท์เสมอค่ะคำว่า less อย่างเดียวนะคะ แปลว่าไม่ หรือแปลว่าไร้นะคะ เพราะฉะนั้น effortless ก็จะแปลว่าซึ่งไม่ต้องพยายามนะคะ ไม่ต้องเปลืองแรง ไม่ต้องทำอะไรมากๆนะคะ ก็คือมันง่ายดายนั่นเองนะคะ และทีนี้ effortlessly นะคะ effortlessly ใส่ ly เข้าไปอีกนะคะ ก็จะเป็นคำกริยาวิเศษนะคะ หรือ adverb นั่นเอง ให้เพื่อนๆสังเกตง่ายๆนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ใส่คำว่า ly อยู่ข้างหลังนะคะ มันจะเป็นคำ adverb ซึ่งแปลว่าโดยหรืออย่างนะคะคำว่า ly อย่างเดียวเนี่ยจะแปลว่าโดยหรืออย่างนะคะ ฉะนั้นคำนี้ค่ะ effortlessly ก็จะแปลว่าโดยไม่ต้องพยายามนั่นเองนะคะ และทีนี้คำถามนี้เนี่ยสาวๆจะตอบว่ายังไงเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
나야? 나지. 어, 어, 리사 반, 나 반.
어, 막내들, 막 내 들 가 예,
어. 우린 아 니 야.
우린
택도 없어.
우리는 반명.
ตรงนี้นะคะ เจนนี่กับจีซูเนี่ยเธอได้บอกเอาไว้ว่า เราปรับตัวไม่ได้หรอกเราอาจจะตายตั้งแต่สาวๆแล้วนะคะ คือแบบคือแบบคำตอบนี้คือเหมือนกับสองคนนี้มั่นใจว่าตัวเองอยู่ไม่ได้แน่ๆนะคะอาจตายตั้งแต่แรกเลยด้วยซ้ำโอเคค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะมาฟังว่าลิซ่าเธอจะตอบว่าอะไรในคำถามนี้นะคะ
로제는
응.
화, 에, 화낼 때가 아니라 그냥 막 if she have to survive, you know,
What?
음, 아, 게임하거나 이 럴 때.
she became like, 어, she became like 뭔가 이렇게 변하잖아요.
음.
ตรงนี้ค่ะลิซ่าได้ให้คำศัพท์ที่น่าสนใจอยู่หนึ่งคำค่ะ นั่นคือคำว่า survive survive เพื่อนๆอย่าลืมใส่ตัว v ข้างหลังด้วยนะคะ survive นะคะ survive ตรงนี้เป็นกริยาค่ะ แปลว่ามีชีวิตรอด มีชีวิตอยู่หรือว่าอยู่รอดนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยจากที่ลิซ่าพูดเจนนี่ก็เลยช่วยเสริมให้โดยการ summarize นะคะ เธอได้ summarize หรือว่าเธอได้สรุปให้ฟังนะคะ ซึ่งคำว่า summarize ตรงนี้ค่ะ เป็นกริยาแปลว่าสรุปหรือว่าจับใจความนั่นเองนะคะ แล้วในคลิปนี้เนี่ยเขาได้ขึ้นคำว่า summarizing ให้ในขณะที่เจนนี่พูดอยู่ตรงนี้เนี่ยนั่นหมายถึงว่าเธอกำลังสรุปให้ลิซ่าฟังอยู่นั่นเองนะคะเพราะว่าการเติม ing แบบนี้นะคะจะหมายถึงกำลังกระทำอะไรบางอย่างนะคะ summarizing กำลังสรุป making กำลังทำ eating กำลังกิน อันนี้เนี่ยนะคะเพื่อนๆก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยเนี่ยค่ะ
빡한 상황에 오면은 뭐든지 해낼 수 있을 것 같다.
응. 마, 맞아, 맞아요. 딱 그 말이야.
제가 데뷔한 지도 어느덧 사 년이 되었습니다.
시간이 참 빠르게 흐르는 것 같은데요.
เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้สาวๆ Blackpink แจกคำศัพท์มาให้เพื่อนๆเยอะแยะเลยเนี่ยแอดจะเอามาทั้งหมดก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวจนเกินไป เพราะฉะนั้นแอดก็เลยขอตัดมาเป็นตอนๆนะคะตัดเป็นฉากไปเอ่อทีละฉากทีละฉากนะคะจะได้ฝึกประโยคตาม แล้วก็เพื่อนๆก็สามารถเรียนคำศัพท์เพิ่มเติมวันละคำสองคำก็ยังดีเนาะส่วนสาวๆคนอื่นๆจะตอบว่าอะไรบ้างนะคะจะมีคำศัพท์ไหนที่น่าสนใจอีกบ้างรอชมในคลิปถัดไปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดคงต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เอาแล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้แอดได้ผลิตคลิปดีๆต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ see you later in the next video. Thank you so much. Bye.